สวัสดีครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่อง การ เรื่องสายไฟฟ้านะครับ แล้วก็การใช้งานของสายไฟฟ้า วันนี้นะครับเราก็มาดู ทบทวนนะครับ ทบทวนเรื่องการใช้งานสายไฟฟ้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ การใช้สายไฟฟ้าเนี่ยวิธีการ เดินสายนะครับ วิธีการเดินสายเนี่ยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือเดินสายร้อยท่อนะครับ อาจจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ คือท่อพลาสติกนะครับ หรือว่าท่อ อี เอ็ม ที นะครับ ที่เป็นท่อโลหะนะครับ การเดินสายร้อยท่อนี่ก็ต้องคำนึงว่า จะต้องเป็นสายไฟฟ้าที่ มีฉนวนชั้นเดียวนะครับ ฉนวนสองชั้นขึ้นไปใช้ร้อยท่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสายที่ใช้ร้อยท่อก็อาจจะเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ที่เราเรียนกัน คราวที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสายแกนเดียวนะครับ นะครับ ต่อไปก็คือสายเกาะผนังนะครับ สายสำหรับเดินสายเกาะผนังนะครับ ก็ได้แก่สาย วี เอ เอฟ ใช่ไหมครับ ที่เราใช้ติดกิ๊บเกาะผนังนะครับ สายเดินลอยในอากาศนะครับ ก็หมายความว่าสายไฟฟ้าเดินไปกับ ลูกถ้วยแหลกนะครับ ส่วนใหญ่เดินลอยในอากาศก็จะเป็นสายเมนนะครับ เข้าอาคารนะครับ ก็อาจจะเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ สายฝังดินนะครับ สายฝังดินเนี่ยก็คือสายอะไรครับ สาย N Y Y นะครับ อันนี้ เป็นสายที่ ใช้ในกรณีที่ฝังดินนะครับ สายวางบนรางเคเบิลนะครับ ก็อาจจะเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นสาย วี ซี ที นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่วางบนรางเคเบิล อันนี้คือวิธีนะครับ วิธีการเดินสาย นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งที่สองนะครับ จะอยู่ในกลุ่มของของร้อยท่อนะครับ วิธีที่สามจะอยู่ในกลุ่มของเดินสายเกาะผนัง วิธีที่สี่นะครับ เป็นการเดินลอยในอากาศนะครับ วิธีที่ห้าและหกนะครับ เป็นฝังดิน แล้วก็วิธีที่เจ็ดนะครับ เป็นการวางบนรางเคเบิล แต่ละวิธีนะครับ ก็จะมีตาราง ของตัวเองนะครับ นักศึกษาก็ต้องดูให้ ให้ให้ถูกกับตารางนะครับ เช่นเรา เราติดตั้งโดยวิธีเดินสายเกาะผนัง นักศึกษาก็ต้องไปดูตารางที่ ห้าขีดสองหนึ่ง เป็นต้น นะครับ เพราะว่าแต่ละวิธีมันจะทำให้อัตราการนำกระแสของสายไฟฟ้าไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ในเคสของวิชานี้นะครับ เรา เราจะสนใจที่การเดินสาย ร้อยท่อ นะครับ กับเดินสายเกาะผนัง ซึ่งซึ่งจะเป็นวิธีการที่ทดสอบภาคปฏิบัตินะครับ ทีนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างเป็นวิธีการร้อยท่อแล้วกันนะครับ สำหรับการร้อยท่อนะครับ การร้อยท่อ นักศึกษาก็ต้องมาดูตารางใช่ไหมครับ ตารางที่ ห้าขีดสองศูนย์ นะครับ ห้าขีดสองศูนย์ ก็มาดูตารางที่ ห้าขีดสองศูนย์ ตารางที่ ห้าขีดสองศูนย์ นะครับ ก็จะแยกออกเป็นสองตารางอีกนะครับ เพราะว่าการเดินสายร้อยท่อเนี่ย การวางท่อเนี่ยจะแยกได้เป็นสองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ สายไฟฟ้าอยู่ในท่อนะครับ ไอ้วงกลมใหญ่นี่คือท่อนะครับ ไอ้กลมเล็กๆนี่คือสายไฟนะครับ สายไฟอยู่ในท่อนะครับ แล้วก็ท่อเดินสายเกาะผนัง นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือสายอยู่ในท่อนะครับ แล้วท่อเนี่ยอยู่บนฝ้านะครับ รอบๆนี่คือฝ้านะครับ เพราะฉะนั้นสองวิธีเนี้ยการระบายความร้อน นะครับ เนื่องจากลมพัดผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ระบายความร้อนไม่เท่ากันนะครับ บนฝ้าจะระบายความร้อนได้ยากกว่านะครับ อันนี้เดินสายเกาะผนังก็จะมีการระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ก็เลยแยกออกเป็นสองตารางนะครับ ฉะนั้นประเด็นแรกคือนักศึกษาก็มาดูว่า วิธีที่เราติดตั้งเป็นอะไรนะครับ อันต่อมาที่ต้องมาดูก็คือ ไฟที่ใช้นะครับ ไฟที่ใช้เนี่ยเป็นระบบหนึ่งเฟสหรือสามเฟสนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งเฟสนักศึกษาก็มาใช้ตารางเลขสองนะครับ ถ้าเป็นระบบสามเฟสนักศึกษาก็มาใช้ตารางที่เป็นเลขสาม นะครับ ทำไมหนึ่งเฟสถึงต้องใช้เป็นเลขสองนะครับ ก็ถ้ายังจำที่อาจารย์สอนได้นะครับว่า สายหนึ่งเฟสมีสองสายก็คือสายลายกับสายนิวตันนะครับ ซึ่งมีกระแสไหลทั้งคู่เพียงแต่ว่าลายเป็นกระแสไหลไปนิวตันเป็นกระแสไหลกลับ เพราะฉะนั้นถ้านับสายที่มีกระแสไหลก็คือนับเป็นสองนะครับ ส่วนสามเฟสนะครับ สามเฟสเนี่ยมีสายไฟ สี่เส้นไม่รวมกราวนะครับ ก็คือสายลายสามเส้นและก็นิวตันหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ระบบสามเฟสสมดุลเนี่ยนะครับ จะไม่มีกระแสไหลออกมาที่นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือกระแสไหลเฉพาะสายลายทั้งสามเส้นนะครับ ก็ใช้เป็นเลขสาม นะครับ เมื่อเราแยกเป็นหนึ่งเฟสกับสามเฟสแล้วนะครับ ก็มาดูว่าสายที่ใช้นะครับ เป็นชนิดแกนเดียว นะครับ เป็นชนิดแกนเดียวนะครับ หรือ หลายแกนนะครับ หรือหลายแกน นะครับ ชนิดแกนเดียวนะครับ ก็จะเป็นพวกสายอะไรครับสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ ชนิดหลายแกนก็คืออาจจะเป็นพวกสาย วี ซี ที อะไรพวกนี้ครับ นะครับหรือว่า ไอ อี ซี อะไรครับ ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับเป็นหลายแกน นะครับ นะครับหลังจากเราแยกตรงนี้ได้แล้วนะครับ นักศึกษาก็มาดูว่า ดูดูตารางเปรียบเทียบกันนะครับว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือ ขนาดสาย นะครับขนาดสาย แล้วก็ ส่วนนี้นะครับ คือขนาดกระแส นะครับอันให้เทียบกันระหว่างขนาดสายกับขนาดกระแสนะครับมองไป มองในแนวนอน นะครับในแนวนอนนะ งั้นเราก็ดูนะครับตัวอย่างเช่นหนึ่งเฟสนะครับ ใช้สายแกนเดียวนะครับแสดงว่านักศึกษาดูแค่ตารางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มองไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะได้ขนาดสายที่เราต้องการ นะครับก็คือดูแอมป์นะครับแล้วก็ดูขนาดสาย หรือถ้าเรารู้ขนาดสายแล้วนะครับก็มาดูแอมป์นะครับก็จะสัมพันธ์กัน นะ นะ นอกจากการพิจารณาเรื่อง ขนาดสายแล้วนะครับจำนวนสายภายในท่อก็มีความสำคัญเพราะว่า ยิ่งสายในท่อมีหลายเส้นการระบายความร้อนก็จะยากขึ้นนะครับทำให้ อัตราการนำกระแสลดลงนะครับ ฉะนั้นกลุ่มวงจร นะครับก็จะมีตัวคูณลดอยู่นะครับตัวคูณลดอยู่ ซึ่งกลุ่มวงจรคืออะไรนะครับก็คือ สมมุติว่า อาจารย์มีท่ออยู่หนึ่งเส้นใช่ไหมครับอาจารย์มีท่ออยู่หนึ่งเส้น ถ้าในท่อนั้นนะครับ มีสายลายหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ สายนิวตันหนึ่งเส้น สมมติชุดนี้นะครับเดินไปหามอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งกลุ่มวงจร นะครับหนึ่งกลุ่มวงจร แต่ถ้าอาจารย์มีอีก ชุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในท่อนี้นะครับ มีลายหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ นิวตันนะครับอีกหนึ่งเส้น สมมติว่าอันนี้เดินไปเข้า เครื่องปรับอากาศอะไรเงี้ยนะครับ แสดงว่าอันนี้ ไม่ใช่หนึ่งกลุ่มวงจรแล้วนะครับก็จะมีสองกลุ่มวงจร นะครับ พอเป็นสองกลุ่มวงจรปุ๊บนะครับปริมาณสายในท่อเยอะขึ้นนะครับการระบายความร้อนก็ยากขึ้นนะครับนักศึกษาก็ต้องมาคูณลด ก็ดูว่าในท่อนั้นนะครับมีมีกี่กลุ่มวงจร อย่างอันนี้มีสองวงจรใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้จากตารางเมื่อกี้เนี่ยต้องมาคูณลดลงไปนะครับที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น สายวงจรหนึ่งเฟสใช่ไหมครับวงจรหนึ่งเฟส ใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ขนาด สองจุดห้า square มิลนะครับหนึ่งกลุ่มวงจรนะครับ เดินสายร้อยท่อเกาะผนังนะครับ อุณหภูมิ สี่สิบ องศาจงหาว่า สายเส้นนี้นะครับถ้าเดินตามวิธีดังกล่าวเนี่ยนะครับจะนำกระแสได้กี่แอมแปร์ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ต้องใช้นะครับก็คือ นะครับข้อมูลอะไรบ้างครับก็คือ อ่าเป็นวงจรหนึ่งเฟสถูกไหมครับหนึ่งเฟส สายใช่ไหมครับสาย ชนิดสายขนาดสายใช่ไหม สองจุดห้า นะครับหนึ่ง หนึ่งวงจรนะหนึ่งกลุ่มวงจรนะครับ เดินสายเกาะผนังใช่ไหมครับอันนี้คือสี่ข้อมูลนะครับ สี่ข้อมูลที่เราจะต้องนำไปเปิดตาราง เพื่อจะหาว่า กระแส สายเบอร์เนี้ยนะครับทนกระแสได้กี่แอมป์นะครับเราก็ใช้สี่ข้อมูลนี้นะครับ ขึ้นไปเปิดตารางนะครับปึ๊บ โอเคนะครับเป็นอะไรครับเป็น เป็นการเดินสายร้อยท่อใช่ไหมครับเดินสายร้อยท่อเกาะผนัง เดินสายร้อยท่อเกาะผนังเพราะฉะนั้น นักศึกษาก็ต้องมาดูตารางที่ กลุ่มที่สองคือตารางนี้ใช่ไหมครับเดินสายร้อยท่อเกาะผนังนะครับ จากนั้นเรามาดูอะไรครับเป็นหนึ่งเฟสหรือสามเฟสนะครับจากโจทย์ก็คือเป็นหนึ่งเฟสก็มาดูเลขสอง ถูกไหมครับ จากนั้นเป็นสายแกนเดียวหรือหลายแกนนะครับ จากโจทย์ก็คือเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เป็นสายกี่แกนครับ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นสายแกนเดียวใช่ไหมครับนักศึกษาก็มาดูตรงนี้ปึ๊บ แกนเดียวโอเคไหมครับ จากนั้นแสดงว่าเราก็จะดูแค่อะไรครับตารางนี้ นะครับตารางนี้ นะครับคู่กับ ตารางนี้ ถูกไหมครับ โจทย์บอกว่าเป็นสายเบอร์อะไรครับเบอร์ สองจุดห้า ก็คือตรงนี้ นักศึกษาก็ลากไปทางขวาปึ๊บ ใช่ไหมครับเราก็จะได้ข้อมูลว่าอ๋อนะครับถ้าเราเดินตามวิธีนี้นะครับสายเบอร์ สองจุดห้า ก็จะทนได้ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ นะครับ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ หรือ ถ้าเรารู้ว่าเราโหลดโหลดเรากินกระแสกี่แอมป์นะครับเราก็ดูแอมป์แล้วก็มองไปทางด้านซ้ายนะครับเช่น สมมติโหลดเรากิน เท่าไหร่ครับยี่สิบแปด แอมป์สมมตินะครับโหลดกิน ยี่สิบแปด แอมป์เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็มองไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะได้สายเบอร์สี่นะครับสายเบอร์สี่อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะครับในโจทย์ข้อนี้นะครับ คำตอบที่ได้นะครับก็คือ คำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ถูกไหมครับ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ นี่คือกรณีอะไรครับหนึ่งกลุ่มวงจรหนึ่งกลุ่มวงจร แต่ถ้าเปลี่ยนโจทย์นะครับสมมติว่าเปลี่ยนโจทย์เป็น เป็นสองกลุ่มวงจร นะฮะ สองกลุ่มวงจร พอเป็นสองกลุ่มวงจรเนี่ยคำตอบจะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องไปคูณลดใช่ไหมครับ สองกลุ่มวงจรนะฮะ สองกลุ่มวงจรก็ต้องคูณลดด้วยเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ดังนั้นคำตอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ นักศึกษาก็ต้องเอาอะไรครับ เอา ยี่สิบเอ็ด ตั้งใช่ไหมครับ คูณด้วย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเป็นสองนะสองกลุ่มวงจร นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด คูณ ศูนย์จุดแปด สิบหกจุดแปด นะครับ ฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะครับก็ต้องออกมาเป็น สิบหกจุดแปด ใช่ไหมครับ สิบหกจุดแปด สิบหกจุดแปด ก็ตีไปประมาณ สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่า ในกรณีที่เป็น หนึ่งวงจรนะครับ หนึ่งวงจร กระแสจะได้ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ใช่ไหมครับเบอร์ สองจุดห้า เนี่ยจะทนได้ ยี่สิบเอ็ด แอมป์แต่ถ้าเป็นสองวงจรกระแสจะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด แอมป์นะ นั้นตรงนี้เราก็พอที่จะพอเข้าใจได้ว่ายิ่งสายมากขึ้นในท่อนะครับก็จะทำให้ปริมาณการนำกระแส ในสายลดลง นะครับในสายลดลง นี่ก็คือวิธีการคำนวณนะครับ การ คำนวณการใช้ขนาดสายคร่าวๆนะครับ นักศึกษาก็สามารถประยุกต์ในการคำนวณตัวนี้นะครับ ไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เราทราบกระแส นะครับพอเราทราบกระแสเราก็จะทราบว่าขนาดสายที่ใช้นะครับใช้เบอร์อะไรนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ การเปิดตารางหาค่าขนาด กระแสไฟฟ้านะครับให้เหมาะสมกับขนาดสายไฟนะครับ